หนึ่งหนุ่มซึ่งตอนนี้เรียกว่าย้ายเข้ามาอยู่ใช้นามสกุลณอโศกแบบเต็มตัวแล้วสำหรับหนุ่มว่านธนกฤตหลังจากที่แบบเย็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 บมาเป็นดีเจบ้างมาอยู่ช่วยคอนเสิร์ต
ครับ เล่นคอนเสิร์ตแกรมมี่มา
อะไรอย่างนี้ จนกระทั่งตอนนี้เนี่ยก็หนุ่มว่านธนกฤตนะคะ ก็มีทั้งอัลบั้มเต็มตัว แล้วก็มีคอนเสิร์ตใหญ่ที่เตรียมจะเอาใจแฟนๆโดยเฉพาะ
ครับเซ็นสัญญากับแกรมมี่เรียบร้อยแล้วด้วย
มาแล้ว เรียบร้อยแล้วด้วยส่วนเรื่องหัวใจกับสาวพิมพ์ที่ก่อนหน้านี้จำได้ว่าเคยออกมาพูดว่าห่างๆกันอยู่สักเดือนหนึ่งละ
เหมือนน่วงน่วงอ่ะเหมือนน่วงน่วง
แบบว่าดูแบบจะต้องปรับอะไรกันอยู่หรือเปล่าแล้วตกลงแล้วตอนนี้สถานะเป็นอย่างไรดีขึ้นหรือยังกลับมาหวานกันเหมือนเดิมหรือเปล่าไปถามว่านกันค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ อยากชวนให้เธอมาหอมปาก
หลังจากย้ายสังกัดมาร่วมงานกับค่ายเพลงยักษ์ใหญ่อย่าง GMM Grammy แบบเต็มตัวสำหรับนักร้องหนุ่มเคราสวยอย่างว่านธนกฤตล่าสุดนั้นมาเปิดตัวโปรเจกต์ในชื่อว่าน and the Guitars ณอโศกพร้อมกับโชว์ซิงเกิลแรกที่ปล่อยฮิตติดชาร์ตบนหน้าปัดวิทยุมาแล้วอย่างเพลงหอมปากหอมคอ โดยอัลบั้มนี้ได้เจ๊ดันอย่างพี่ชอสายทิพย์มนตรีกุลและโตนโซฟามานั่งแท่นเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับอัลบั้มนี้อีกด้วย ไม่เพียงแค่นั้นกับอัลบั้มใหม่ที่รอคลอดนั้นก็มีคอนเสิร์ตใหญ่ของหนุ่มคนนี้จ่อคิวรออยู่อีกหนึ่งงาน ซึ่งหนุ่มว่านเผยว่ารู้สึกตื่นเต้นเพราะหลายครั้งที่ผ่านมาก็เป็นเพียงศิลปินรับเชิญเท่านั้น ส่วนสำหรับความพิเศษของคอนเสิร์ตในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากศิลปินไอดอลขวัญใจหนุ่มว่านอย่างก้องสหรัฐและจักรชวิน ก็พร้อมจะมาโชว์เสียงร้องและหน้าตาหล่อเหลาให้สาวๆได้กรี๊ดไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ
ตื่นเต้นมากครับ คือจริงๆไม่ได้ไม่ถึงกับขั้นไม่คิดว่าจะมีคอนเสิร์ตของตัวเองนะครับ แต่ว่าผมเองไม่แน่ใจว่าวันนี้ เร็วไปหรือเปล่าตอนที่คุยกับพี่ฉอดครั้งแรกนะครับ เมื่อตอนต้นปีนะครับ แต่พอถึงวันนี้เนี่ยผมก็คลายกังวลไปได้พักใหญ่ครับ หลังจากที่พอทราบว่า อัลบั้มก็ออกพอดีพอดีกัน แล้วก็มีแขกรับเชิญที่เป็นคนที่อยู่บนเวทีกับผม แล้วผมจะอุ่นใจเมื่อมีพี่ๆทั้งสองคนนี้อยู่เนี่ยผมก็รู้สึกว่าสบายใจขึ้น แต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่นะครับเล็กๆ
ค่ะก็พูดถึงว่าว่านเองก็อยู่ในแวดวงตรงนี้มาประมาณ 6 ปีได้แล้วนะคะ แล้วก็ออกอัลบั้มมาก็ 3 ชุดแล้วมันก็น่าจะสมควรแก่เวลาสักทีหนึ่งว่าน่าจะได้มีคอนเสิร์ตที่เป็นของตัวเองสักครั้งค่ะ
ก็เครียดเหมือนกันครับ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละครับว่าเราทำงานกับทาง A-Time ทำงานกับทาง A-Time Showbiz ซึ่งเป็นบริษัทที่จัดคอนเสิร์ตดีที่สุดแล้วครับนั้นก็ไม่ควรจะต้องกังวลเรื่องอะไรอีก ใช่ครับ
ว่าเป็นคนที่มีความสามารถมากนะ เพราะฉะนั้นก็คือพยายามที่จะ ทำตัวเพลงเนี่ยให้วิ่งตามความสามารถเขาไปให้ทันครับ
ผมก็ต้องพกมุกไว้เยอะๆสิครับ <laughs>
ตัวโชว์จริงๆแล้วขออุบไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นเพลงที่สนุกสนุกกันเพราะว่าว่านเขาเป็นคนแบบว่ามุกเยอะมากก็อาจจะแบบมีการ rearrange บางเพลง ซึ่งนำมาเล่นกันในคอนเสิร์ต ครับ
ก็ผมฝากเลยแล้วกันนะครับ ซูมเลยนะครับ คือ คอนเสิร์ตนี้ผมตื่นเต้นมากๆจริงๆครับหลังจากเห็นหน้าเห็นตากันมา 6 ปีนะครับนี่เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ขนาดกลางครับเราจัดที่ธรรมศาสตร์นะครับหอประชุมใหญ่นะครับก็ ถ้าเป็นไปได้เราจะขายบัตรวันเสาร์นี้แล้วครับวันที่ 20 สิงหาคมนะครับก็ฝากไปดูด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ลองฟังเพลงผมไปพลางๆระหว่างนี้ครับก่อนจะถึงวันคอนเสิร์ตก็คงจะมีเพลงเพราะๆให้ฟังกันอีกหลายเพลงอยู่เหมือนกันนะครับฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกสื่อเลยครับขอบคุณมากครับ
ได้มาร่วมงานกับเจ้าแม่บิ๊กโปรเจกต์แบบนี้ รับรองว่าผู้ชมจะได้อิ่มไปกับคอนเสิร์ตดีๆอย่างแน่นอน จากเรื่องงานที่กำลังได้รุ่งมาทางด้านความรักกันบ้าง หลังจากเพิ่งเคลียร์ข่าวเลิกกับหวานใจอย่างสาวพิมพ์ไปหมาดๆล่าสุดหนุ่มอารมณ์ดีคนนี้ก็อัปเดตว่าช่วงนี้คุยกันมากขึ้น แม้จะยังปากแข็งอุบสถานะที่ยังไม่ขอลั่นใช้คำว่าแฟนเหมือนเดิมค่ะ
บ่อยขึ้นนะครับก็บ่อยขึ้นหรือไม่งั้นก็เราก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นในการเหมือนกับ ก็คงต้องปรับตัวเองด้วยแบบปรับทัศนคติหลายๆอย่างความวุ่นวายช่วงนี้นะครับก็ชวนอยู่แล้วละครับชวนอยู่แล้วแล้วก็คิดว่าถ้าไม่ไปงอนด้วยคือต้องไปอ่ะคือต้องไปอ่ะ <laughs> ได้ครับ
ทำไมคะพี่พิมเขา
โอ้ทานตลอดเลยครับถ้าขนมร้านเขานะครับทานตลอด
เป็นไงบ้างคะได้แบบไปช่วยคงช่วยขายอะไรบ้างไหมเอ่ย
ก็มีแวบๆไปบ้างอย่างถ้าเกิดเขามีแบบมีอีเวนต์อะไรเล็กๆที่แบบอย่างล่าสุดที่สยามอะไรเงี้ยผมทำงานตรงนั้นพอดีผมก็เดินข้ามถนนไปอะไรเงี้ยก็คือคงไม่ได้แบบโหไปช่วยเป็นกิจลักษณะเพราะว่าเขาทำกับเพื่อนๆเขานะครับ
ณวันนี้ที่บอกว่าดีขึ้นเนี่ยใช้แฟนได้หรือยังคะ
อันนี้เดี๋ยว ไม่รู้เหมือนกันครับ
อื
ให้ไว้เอาไว้ให้เราเอาไว้พูดพร้อมๆกันก็ได้ครับคือกับคุณแม่ของพิมผมเคยเจอบ้างอยู่แล้วครับเคยเจออยู่แล้วแล้วก็คือก็เป็นคุณแม่ที่น่ารักมาก
ม
ใช่ครับไม่มีปัญหาพ่อแม่ผมโอเคครับพ่อแม่ผมโอเคตลอดทุกคนผมชอบใครพ่อแม่ก็ชอบด้วยเขาบอกอย่างนี้
happy ทั้งสองฝ่าย
ดีครับ win-win ทั้งคู่
ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเมื่อไหร่จะมีโอกาสปะทั้งหนุ่มว่านและสาวพิมพ์แบบแพ็คคู่จะได้ถามให้แฟนๆเขาหายสงสัยกันสักทีส่วนสำหรับเหล่าแฟนคลับหนุ่มว่านก็คงไม่นานเกินรอกับคอนเสิร์ตครั้งใหญ่ที่จะจัดขึ้นที่หอประชุมธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ในวันที่ 19 พฤษภาคมนี้รีบไปหาบัตรจับจองที่นั่งกันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เช่นเคยค่ะ
ให้ความรักของฉันเป็นเรื่องสำคัญบอกว่ารัก